พันสองร้อย นิวตันนะครับ ไม่รู้ว่าเก๊หรือเปล่า กับลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ กับล้อรถไถ ตัวนี้ยังตั้งแต่โรงงานมายังไม่เคยขันเลยนะ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมพามารับชมกับบล็อกไร้สายนะครับของทาง Masaru นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอส ซี ดี ดับเบิลยู หนึ่งหกห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงสุดตัวท็อปสุดนะครับ ที่ให้แรงบิดสูงสุดมาถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless นะครับ หัวจับของเขาเป็นแบบหนึ่งทับสองนะครับ ตัวนี้เป็นหัวไซส์มาตรฐานนะครับ ตามบ้านลูกบล็อกใครก็ไซส์นี้กันทั้งนั้นนะครับผม อัตราการกระแทก สามหมื่น ครั้งต่อนาทีนะครับผม แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน ความเร็วรอบก็คือให้มาถึง สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ มีไฟส่องนะครับ ปุ่มปรับทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวของเขานะครับ ตรงมอเตอร์แค่ สิบเจ็ด เซนติเมตรเองครับ ผมจะเปิดข้างในให้ดูครับ ตัวนี้ครับ มาพร้อมกับกล่องทับเคสแบบแดงๆจึงคืงแบบนี้เลยนะครับ อ่า ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ กล่อง เปิดชมกันเลยครับ ในกล่องของเขานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คู่มือนะครับ แล้วก็บัตรรับประกันตัวนี้รับประกันถึง หก เดือนนะครับผม แล้วก็จะมีหัวจับดอกนะครับ เป็นแบบสมัยก่อนนะครับ ต้องคันแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้สวมใส่ก้านหนึ่งทับสองตรงบล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็แถมบล็อกเบอร์ยี่สิบสองมาให้นะครับ เป็นไซส์มาตรฐานเอาไว้ขันล้อรถอะไรทำนองนี้นะครับ นี่เป็นลูกยางนะครับ แล้วก็มีจำปาคู่กับหัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบต ห้า แอมป์นะ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่แบตตัวเดียวกับของรางมากิต้านะครับ มันเป็นแบตใหม่ แต่ว่าตัวเช็คแบตนะ เป็นเหมือนแบตทรงมากิต้า เป็นแบบแบต บี แอล เลยนะครับ ตัวนี้เป็นถาดแบตเดียวกันกับของทางโอซุกะนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็แถมที่ชาร์จมาให้นะครับ คันเลยครับ ตัวนี้เป็นพระเอกนะครับ เป็นบล็อกของเรานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ดูฝ่ามือผมสิ เห็นไหม ใหญ่เลยอะครับ ท่านผู้ชม อันนี้นะครับ ปรับระดับได้ถึง หก ระดับนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ สามารถปรับระดับได้ สามารถปรับระดับแรงบิดได้ตามหน้างานนะครับ ที่เราต้องการใช้งานได้เหมาะสมนะครับ ตัวนี้นะครับผมเอามาไว้ถอดพวกเครื่องซักผ้านะครับ ดูครับว่ามันสั่น มันสั่นมากเลยนะตอนกดอ่ะ นี่ผมไม่ได้ขยับตัวนะ เห็นไหม แบบนี้เลย สมกับที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมการใช้งานจริงกันครับผมคำถามยอดฮิตนะครับถอดล้อพวกล้อรถยนต์ล้อรถกระบะอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับไซส์ยอดฮิตก็จะเป็นยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับตัวนี้คือมัน หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนะมันถอดได้อยู่แล้วมันถอดได้ตั้งแต่ตัว สองร้อย สามร้อย ก็ถอดได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูนะผม <laughs> ออกแรงกึกเดียว เห็นไหมขยับแล้ว ยังไม่ได้ใช้กำลังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเคดูนะครับ เห็นไหม มันมันออกอยู่แล้วอ่ะมันบล็อกบล็อกขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ พวกนี้ต้องไปขันพวกจานไฟนะไฟวิวอะไรเงี้ยมันถึงจะ สมมันนะ ทีนี้มารับชม น็อตเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเป็นขนาดยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับตรงนี้ตรงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะแน่นนะ นี่ มันขยับแล้วนะแต่มันไม่ออกมันหมุนตามตรงนี้ เพราะมันเป็นสลักนะครับ เห็นไหม พันสองร้อยนิวตันนะครับไม่รู้ว่าเก๊หรือเปล่ากับลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับกับล้อรถไถตัวนี้ยังตั้งแต่โรงงานมายังไม่เคยขันเลยนะ อ่ะ ออกครับ <laughs> พอออกออกได้อยู่นะแต่ต้องเคาะนานหน่อย อันนี้ชมตัวเมียแล้วดูตัวผู้บ้างครับว่ามันจะออกไหมนะครับตัวผู้ค่อนข้างที่จะ นี่กดโหมดเดียวนะ แรงขันออกสูงสุดก็คือจำแม็กซิมัมเลยไม่สามารถกดโหมดไหนได้ ก็ออกนะครับ <laughs> ออกง่ายอยู่